สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ ป.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับ วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่แถวแถวหทัยราษฎร์นะครับ โครงการหมู่บ้าน เค ซี Park View นะครับ บ้านหลังนี้รีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยนะครับผม ขนาดเนื้อที่ ห้าสิบสองจุดแปด ตารางวา สี่ห้องนอนห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยกว้างครับผม หลังนี้สวยงามมากเลยฮะ อยู่หทัยราษฎร์ สามสิบสี่ทับหนึ่งนี่เองนะครับก็หลังนี้จะสวยงามและน่าอยู่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูภายในเลยครับ หลังนี้เลย ครับผมก่อนอื่นนะฮะก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตคุณผู้ชมพาดูหน้าบ้านก่อนเลยนะครับ หน้าบ้านกว้างมากเลยนะฮะหลังนี้นะครับดูเลยฮะถนนเข้ามาจากซอยหทัยราษฎร์ สามสิบสี่ทับหนึ่งเข้ามาในโครงการนิดเดียวนะฮะก็ถือว่ากว้างขวางเลยนะครับ ถนนกว้างเลยฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ นู่นเลยครับ สามารถจอดรถในหน้าบ้านได้หนึ่งคันนะฮะ หลังนี้เราทำการรีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยนะครับ สวยงามมากเลยครับผม นี่เลยฮะ หากสนใจก็สามารถ ทักสอบถามหรือโทรสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า ป.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับ ข้างในจอดรถได้หนึ่งคันนะฮะก็ตามคลิปที่เห็นเลยนะครับ นี่เลยครับ ส่วนด้านหน้าเราก็สามารถจอดรถได้หนึ่งคันนะครับ กว้างขวางเลยนะครับ นี่เลยฮะ บ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็ลมเย็นโชยเลยนะฮะหลังนี้ ครับ นี่เลยฮะเข้ามาภายในก็สวยงามเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนลานจอดรถนะฮะ ฝ้าระแนงสวยเลยนะครับจอดรถได้หนึ่งคันนะฮะตรงนี้แล้วก็ปูกระเบื้องให้สุดแนวเต็มพื้นที่เลยนะครับ ในส่วนของโซนด้านข้างนะฮะตรงนี้เราก็ ปูกระเบื้องเข้าไปให้สุดแนวด้านในเลยนู่นเลยนะครับคุณผู้ชมสวยงามเลยครับ ข้างบ้านก็ถือว่ามีพื้นที่ฮะแล้วก็สามารถ วางต้นมุ้งต้นไม้ต่างๆเพิ่มความเขียวชอุ่มได้นะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างเราก็จะมี ทำเป็นระแนงลายไม้ให้นะครับสวยเลยนะครับ นู่นฮะ เห็นไหมครับระแนงทำสวยเลยนี่เลยนะครับทาสีให้สวยงามนะครับ หลังนี้ น่าอยู่มากครับเงียบเชียบเลยนะฮะเพื่อนบ้านน่ารักมากเลยนะครับบรรยากาศดีฮะโซนรอบก็จะเป็นท้องไร่ท้องนานะครับ นู่นนะฮะเห็นให้คุณผู้ชมดูด้านข้างนี่คือเป็นที่จอดรถนะฮะก็เราใส่เป็นฝ้าระแนงให้แล้วก็ ตรงโซนด้านหน้าบ้านเนี่ยเราก็ลงเป็น หญ้าเทียมให้นะครับแล้วก็โต๊ะที่นั่งเราก็ built-in ด้านข้างให้เผื่อ นั่งพักผ่อนหย่อนใจยามเช้าเย็นนะฮะแล้วก็ประตูหน้าบ้านเราก็เป็นบานสไลด์นี่ฮะ เป็นหญ้าเทียมสีเขียวหรือถ้า เจ้าของใหม่เข้ามานะครับไม่ชอบก็สามารถปรับเปลี่ยนลงเป็นสนามหญ้าเป็นหญ้าจริงได้นะฮะตรงนี้ปรับเปลี่ยนได้แล้วประตูด้านหน้าเราเป็นบานสไลด์ สไลด์แบบนี้เลยนะครับพื้นที่กว้างครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงโซนด้านข้างเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะก็ เป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับเราทำเป็น built-in ใส่ แท่นเป็นปูนขึ้นมาให้ใส่ปูกระเบื้องให้สวยงามเลยนะครับนั่งพักผ่อนหย่อนใจยามเย็นนะครับแล้วก็ในส่วนของ อ่าด้านข้างบ้านอีกข้างหนึ่งฮะนี่เลยนะครับ ยาวไปนู่นเลยฮะด้านใน เราก็ จะทำเป็นรั้วใส่ระแนงให้เช่นเดียวกันนะครับ สวยงามน่าอยู่ฮะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วก็กระเบื้องเราปูให้เต็มพื้นที่เลยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะมี แท้งน้ำนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำนะครับให้พร้อมใช้งานเลยรวมถึงตรงนี้เราก็ทำเป็นหลังคา ทำเป็นฝ้าระแนงให้นะฮะใส่ไฟให้เรียบร้อยดูสวยงาม น่าอยู่เลยนะครับตรงนี้ แท้งแล้วก็ปั๊มเนี่ยเราก็ใส่ให้เป็น ของใหม่เลยนะครับนี่เลยตามนี้เลยฮะสวยงามเลยพร้อมใช้นะครับ แล้วก็ประตูนี้นะฮะคุณผู้ชมก็จะเป็นประตูที่สามารถเปิดออกมาจาก ด้านในเชื่อมจากครัวเพื่อที่จะ เดินออกรอบบ้านตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถ รับแสงต่างๆได้ดีนะก็ใช้เป็นที่ตากผ้าอะไรต่างๆได้นู่นฮะเห็นไหมฮะระแนงที่เขาใส่แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะทำเป็นท่อน้ำทิ้งสำหรับหลังคานะครับเวลาฝนตกน้ำก็จะลงจากท่อตรงนี้นะฮะจากหลังคาสวยงามฮะก็ทำได้เรียบร้อยแล้วน่าอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมนู่นเลยฮะเดี๋ยวผมให้ญาติมองออกไปด้านนอกอีกทีหนึ่งกว้างๆเลยนะครับ สวยงามเลยฮะน่าอยู่ครับร่มรื่นเงียบสงบเลย เพื่อนบ้านก็น่ารักนะฮะอยู่เป็นสัดเป็นส่วนดีนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในตัวบ้านเลยนะครับ นี่ฮะด้านหน้าก็ถือว่ากว้างขวางเลยแล้วฮะ นู่นนะฮะ หลังนี้น่าอยู่ครับหลังนี้ บ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็ให้ ความลมเย็นนะฮะลมเข้า ตลอดเลยนะครับแล้วก็ขนาดเนื้อที่ห้าสิบสองจุดแปดตารางวาสี่ห้องนอนสองห้องน้ำเลยทีเดียวนี่ฮะด้านหน้าบ้านก็ถือว่ากว้างเลยนะครับ นู่นครับด้านบนก็จะมีเฉลียงตรงห้องนอนนะครับเพื่อจะรับลมชมวิวของห้องนอน master ได้นะครับโอเคครับคุณผู้ชมหลังนี้ภายนอกก็เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาคุณผู้ชมเข้าไปดูภายในตัวบ้านเลยนะฮะหลังนี้สวยงามมากเลยนะฮะน่าอยู่เลยนะครับนี่ข้างหน้าเราก็ปูกระเบื้องให้มีที่อ่านั่งเล็กๆพร้อมต้นไม้เขียวๆตรงด้านหน้านะครับโอเคฮะเราไปดูข้างในกันเลยครับคุณผู้ชม นี่เลยนะฮะ เข้ามาข้างในนี่ครับผมก็สวยๆอีกเช่นเคยฮะก็จะเป็นโคมไฟ ที่เป็นโคมไฟอยู่ตรงโซนห้องโถงนั่นเองนะฮะนี่ครับผมแล้วก็เราจะมีโซฟานะครับเป็นชุดรับแขกให้หนึ่งชุดตามคลิปวิดีโอเลยฮะคุณผู้ชม นี่เลยนะครับโอ้โหสวยงามมากเลยฮะเป็นชุดโซฟาใหญ่นะแถมมีอ่าม่านนะฮะทั้งม่านโปร่งม่านใสให้เต็มเลยนะฮะทุกทุกช่องบานของหน้าต่างเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของโซนด้านนี้นะฮะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ built-in นะฮะเป็นเคาน์เตอร์ของชั้นวางทีวีนั่นเองนะฮะก็ดูออกแบบสวยและน่ารักเลยนะครับนี่นะฮะเป็นมุม รับแขกครับเป็นห้องโถงนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ถัดมาครับ ก็จะเป็นในส่วนของ โต๊ะทานข้าวนะครับของเราก็จะให้ หนึ่งชุดสี่แท่นนะฮะเก้าอี้สี่ตัวนะครับผม ก็ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีฝ้า มี ในส่วนของตัว ฝ้าหลุมนะฮะทั้งสองทั้งสองจุดเลยนะทั้งห้องโถงเลยก็จะเป็นฝ้าหลุมใส่ไฟให้สวยงามเป็นห้องโถงที่ เขาออกแบบมาสวยๆเลยนะฮะนี่ฮะฝ้าเห็นไหมครับเป็นฝ้าหลุมนะเล่นระดับแล้วก็มีไฟแบ็คไลท์มีอะไรให้ส่วนโต๊ะทานข้าวก็จะมีไฟให้แบบนี้นะครับ สวยงามครับน่าอยู่ครับหลังนี้ หากสนใจเป็นเจ้าของก็สามารถทักสอบถามรายละเอียดได้นะฮะศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า ปอปิ๊กบ้านและที่ดินนะฮะถัดมาเลยครับคุณผู้ชมถัดจากโต๊ะทานข้าวมาห้องนี้นะฮะก็จะเป็น ต่อมาเป็นห้องครัวเลยนู่นเลยนะครับยาวเข้าไปด้านในเลยนะฮะเห็นไหมฮะ สวยงามเลยฮะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็ถือว่าได้ความความยาวนะด้านลึกเข้าไปนะครับแล้วก็พื้นที่ที่ต่อจาก ห้องรับแขกห้องห้องโถงเมื่อสักครู่นี้ฮะเห็นไหมครับตรงช่องนี้แล้วก็เขาจะปีอ่าเป็นเล่นระดับนะ อ่าพื้นครัวกับตัวตัวพื้นห้องรับห้องโถงเนี่ยจะเป็นคนละระดับกันนะครับจะเป็นอีกระดับหนึ่งลงมานะครับเป็นสองระดับเป็นสอง step นะครับแล้วก็ประตูนี้ฮะที่ผมแจ้งคุณผู้ชมไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าสามารถเปิดทะลุออกจากครัวไปนะฮะก็สามารถเดินได้รอบบ้านเลย ประตูนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยก็ได้ฮะนี่ฮะ พอเราเดินมาปุ๊บใช่ไหมครับแล้วก็ เปิดปึ๊บออกมาก็สามารถเดินรอบบ้าน ไปได้เลยนะฮะตรงนี้ก็สามารถวางราวตากผ้าต่างๆได้นะฮะก็ถือว่าโอเคเลยสะดวกสบายนะครับเป็นส่วนตัวนะครับเป็นสัดเป็นส่วนดีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำแล้วก็ในส่วนของปั๊มน้ำเองนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเรากลับเข้ามาในห้องครัวนะครับนู่นเลยครับ กว้างเลยนะครับก็ตรงโซนนี้เราก็สามารถที่จะ ทำเป็นโซนซักล้างได้เช่นเดียวกันนะฮะเนี่ยฮะกระเบื้องตรงนี้เขาก็ปูสวยนะฮะลายสวยเลยนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กแล้วก็ในส่วนของท่อน้ำดีแล้วก็ท่อน้ำทิ้งที่เขาเดินไว้รอนะฮะไว้สำหรับจุดนี้วาง เครื่องซักผ้านะครับได้เลยนะครับก็สะดวกสบายนะฮะตรงนี้มันกว้างฮะพื้นที่กว้างใส่เครื่องซักผ้าแล้วก็สามารถเดินออกไปตากตรงนี้เลยฮะนี่เลยประตูนี้ ก็สะดวกสบายอีกแบบหนึ่งครับผมก็ถือว่าครบเลยนะสำหรับบ้านหลังนี้ครับคุณผู้ชมไปเราไปดูครัวกันเลยนะครับ ครัวเราวางไว้เป็นแบบทรงตัว แอล นะฮะเข้ารูปกับ กับพื้นที่เลยนะฮะนี่เลยครับผมสวยงามมากนะฮะแล้วก็ซิงค์บานซิงค์ต่างๆซิงค์เก็บของเนี่ยเราก็ใส่ให้สวยเลยใหม่เลยนะของใหม่หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดภายในให้ดูเลยนี่ครับด้านในเราก็ใส่ ท่อต่อให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่สุขภัณฑ์นะครับปูกระเบื้องทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านข้างให้เต็มเลยนะครับสวยพร้อมใช้งานนะครับพร้อมเขาอยู่เลยแล้วก็ในส่วนของตัวกระเบื้องเองนะฮะเขาก็ปูเป็นสีดำตัดขอบคิ้วสีเงินนะครับเพิ่มความหรูหราความสวยงามโอ้สวยงามจริงเลยนะฮะดูแบบมีมูลค่าขึ้นมาทันทีเชียวสวยเลยนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะขอบคิ้วสีเงินตัดกับกระเบื้องสีดำขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็ซิงค์สแตนเลสสองหลุมนะฮะเป็นอ่างล้างจานเห็นไหมฮะอ่างซิงค์เนี่ยนี่เขามีตรงที่พักล้างผักล้างอะไรต่างๆตรงนี้ให้ด้วยสวยงามพร้อมใช้เลยนะครับซิงค์ขนาดใหญ่เลยนะฮะอ๋อสวยงามนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ยังไม่พอครับเรายังมีเตาแก๊สให้สองหัวเลยนะครับตามนี้เลยครับคุณผู้ชมสวยๆเลยนะครับยืนทำกับข้าวได้สบายเลยตรงนี้ก็จะสามารถเปิดประตูอ่าเปิดหน้าต่างโทษทีฮะเปิดหน้าต่างตรงนี้เลยฮะเห็นไหมฮะตรงที่ต้นคลิปผมพาคุณผู้ชมมาจะเป็นจุดตรงนี้ฮะที่เราสามารถเดินเชื่อมมาแต่ตรงนี้ลมเข้าดีนะฮะเวลายืนทำกับข้าวก็สามารถเปิดหน้าต่างรับลมได้ยังไม่พอฮะเรายังมีฮูดดูดควันนะครับตรงนี้ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ช่วยดูดควันขึ้นนะฮะแล้วก็เปิดหน้าต่างระบายเพื่ออารมณ์มานี่ฮะเราใส่ของใหม่ให้เลยนะฮะตามนี้เลย พร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับฮูดดูดควันนะฮะ ก็โอเคเลยนะครับสำหรับห้องครัวสวยงามนะครับพร้อมเข้าอยู่เลยก็ หากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถทักสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้ก็ได้พื้นที่ครับได้ได้ในเรื่องของความกว้างขวางนะครับนี้โอ้น่าอยู่เลยนะฮะก็ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจบ้านหลังนี้ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะห้องโถงสวยงามเลยนะครับนี่ฮะกระเบื้องเขาปูนี่ฮะลายสวยนะในส่วนของห้องโถงเองน่าจะเป็นอ่าอ่าไม่น่าครับกระเบื้องนี่เป็นแกรนิโต้ฮะ ขนาดหกสิบ หกสิบมิลนะถ้าเขาเรียกเนาะเป็นแผ่นใหญ่นะครับสวยงามเลยนะฮะแล้วก็ชั้นห้องโถงนี่ก็เป็นชั้นวางทีวีแบบ built-in เลยนะครับมีตู้โชว์พร้อมนะฮะสวยงามเลยครับนี่เลยนะครับน่าอยู่เลยนะครับหลังนี้คุณผู้ชมเงียบเชียบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูห้องน้ำด้านล่างเลยนะฮะคุณผู้ชม ห้องน้ำก็กว้างนะครับนู่นเลยฮะก็มีช่องระบายอากาศแล้วก็ ฝ้าเล่นระดับนะฮะมีไฟซ่อนให้มีมิติสวยงามนะคะในห้องน้ำกระเบื้องปูสุดเลยแล้วก็ลายกระเบื้องสวยด้วยนะครับและที่สำคัญฮะตรงนี้เขาจะเจาะเป็นเป็นหลุมฮะเป็นระดับอ่าไว้ใส่สบู่ยาสระผมแชมพูยาสีฟันพวกนี้ฮะก็ให้ความสะดวกสบายก๊อกน้ำต่างๆพวกนี้ฮะฝักบัวเป็นของใหม่หมดเลยนะครับนู่นนะฮะกระจงกระจกอ่างล้างหน้านะฮะรวมถึงสุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่และก็สวยเลยนะครับตามนี้เลยฮะคุณผู้ชมโอ้สวยงามเลยนะครับน่าอยู่มากฮะหลังนี้แล้วก็พื้นเนี่ยฮะเขาก็ ทำเป็นพื้นสอง step เล่นระดับนะ โซนอาบน้ำโซนเปียกแห้งนะครับนี่เลยฮะว้าวสวยงามนะฮะคุณผู้ชม นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราถัดมาจากห้องน้ำเนี่ย เราเข้ามาดูห้องนอนที่หนึ่งเลยที่เป็นห้องนอนที่อยู่ชั้นล่างนะครับห้องนอนนี้ก็สวยงามนะฮะทำเป็นฝ้าฉาบเรียบใส่ไฟนะครับรวมถึงผ้าม่านทึบผ้าม่านใสให้เรียบร้อยเลยกระเบื้องลายเดียวกันกับด้านนอกนะฮะสวยแล้วก็ตัดขอบบัวด้วยสีขาวนะครับสวยงามครับน่าอยู่แล้วก็ประตูนี้ฮะจะเป็นประตูที่เชื่อมจากที่จอดรถฮะสามารถที่จะเปิดจากที่จอดรถออกมาเข้าประตูนี้ได้เลยในกรณีที่เราไม่เข้าประตูด้านหน้าก็สามารถเข้าจากประตูตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะอู้สวยงามฮะ เหมาะเลยถัดมาฮะตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะครับก็สามารถเก็บของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆได้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ ก็สวยงามนะฮะปูกระเบื้องให้สุดเลยเช่นเดียวกันนะครับปูกระเบื้องให้เต็มนะครับนี่ฮะ สำหรับไว้ใส่ของที่ไม่ได้ใช้นะฮะเล็กๆน้อยๆก็แต่ละที่ละส่วนนะฮะหลังนี้ก็ออกแบบให้ลงตัวได้ดีเลยนะครับมีพื้นที่ใช้สอยได้ครอบคลุมแล้วก็ครบนะครับไปเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูข้างบนกันเลยนะฮะโอ้ข้างบนตรงนี้ขึ้นมาประตูนี่ฮะจะเป็นอลอยนะฮะสวยเลยนะครับสวยงามตามท้องเรื่องแล้วก็ตามสไตล์ฮะบ้านสองชั้นเราก็จะมีนู่นนะฮะ พื้นที่ที่กว้างใส่ม่านโปร่งม่านทึบให้โอ้ยสวยเลยสุดเลยนะฮะแล้วก็มีไฟให้สูงเลยนะครับโอเคเราไปดูข้างบนกันเลยฮะคุณผู้ชม ขึ้นมานะครับ นี่เราสามารถที่จะมองวิวออกไปหน้าบ้านได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่เลยนะครับ นู่นนะเห็นไหมฮะบรรยากาศดีครับวันนี้ อืม นกร้องตลอดเลยนี่ฮะพอขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็ ด้านบนเนี่ยพื้นกระเบื้องตรงด้านบนเนี่ยเขาจะเป็น เอส พี ซี นะฮะ ลายไม้สวยงามเลยทุกห้องเลยนะฮะปูใหม่หมดเลยครับผมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูที่ห้อง Master Bedroom ก่อนเลยนะครับนี่ฮะขึ้นมาก็จะเห็นเป็นโซนสวยๆแบบนี้นะครับตรงฟลอร์นี้ก็จะกว้างครับแล้วก็ จะแยกไปแต่ละห้องแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้อง Master Bedroom ก่อนเลยนะครับ เข้ามาในห้องนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นห้องที่ใหญ่แล้วก็กว้างครับผม ห้องเนี่ยจะมีฝ้าหลุมนะครับทำเป็นฝ้าหลุมฉาบเรียบนะครับใส่ไฟให้สวยเลยนะฮะคุณผู้ชมนู่นเลยฮะตรงนี้จะเป็นโซนที่เขาเรียกว่าเป็นห้องมีมีความยาวเป็นผืนผ้านะฮะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าจุดเด่นของห้องนี้นะนี่เลยฮะผมพามาดูครับ สามารถเปิดออกมาระเบียงหน้าบ้านเพื่อรับลมชมวิวได้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะโอ้เปิดออกมาเย็นฉ่ำเลยครับ นู่นนี่ฮะ สามารถมองออกไปด้านหน้าดูวิวได้เลยวิวด้านหลังของหมู่บ้านโครงการนี้ฮะก็จะเป็นทุ่งนาทั้งหมดเลยนะครับเขียวชอุ่มเลยนะครับก็จะได้ในเรื่องของความเงียบอู้นี่ฮะมองหน้าบ้านมองวิวลมเย็นมากเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะที่ผมเดินออกมาเนี่ยแล้วก็ตรงระเบียงก็ถือว่าใหญ่ครับกว้างแล้วก็เขาปูกระเบื้องลายเดียวกับด้านในนะครับให้ความสว่างทาสีใหม่สวยเลยนะครับนี่ฮะผมให้ดูภาพกว้างๆเลยนี่เลยครับผม ถือว่าเงียบเชียบเลยนะฮะออกมานี่เย็นฉ่ำเลย ก็ลมจะเข้าทุกๆทางเลยนะครับ นี่ฮะบรรยากาศเพื่อนบ้านก็น่ารักนะอยู่แบบสงบอ่าอยู่แบบสงบเงียบเลยฮะดูแล้วน่าอยู่อบอุ่นครับ วิววิวดีฮะที่นี่นะครับได้ขนาดพื้นที่บ้านที่มีความ อ่ากว้างขวางนะฮะขนาดห้องนอนถึงสี่ห้องแล้วก็ห้องนี้ฮะก็มีม่านให้ ครบเช่นเดียวกันแล้วก็ห้องนี้จุดเด่นอีกห้องนึงอีกอีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมก็สามารถเปิดเข้าห้องน้ำ ส่วนตัวแบบส่วนตัวจากภายในห้องได้เลยนะครับโอ้ห้องน้ำนี้ก็กว้างนะครับคุณผู้ชม นู่นเลยครับก็เหมือนกันครับออกแบบเป็นฝ้าหลุมสอง step มีไฟซ่อนนะฮะให้บรรยากาศความดูแล้วสวยงามครับแล้วก็เขาเจาะ ผนังเป็นแบบสอง step เป็นหลุมเข้าไปแล้วก็ปูกระเบื้องนะฮะสวยงามแล้วก็พื้นห้องน้ำก็จะทำเป็นสอง step เช่นเดียวกันโซนเปียกแห้งนะครับนี่เลยฮะเห็นไหมครับเขาเจาะเป็นหลุมให้เล่นระดับแล้วก็ตรงนี้จะมี shower สวยๆนะฮะฝักบัวของใหม่หมดเลยนะฮะแล้วก็มีหลุม สองหลุมให้ใส่สบู่ยาสระผมยาสีฟันสวยงามเลยแล้วก็สุขภัณฑ์ก็เปลี่ยนใหม่ขนาดใหญ่สวยงามเลยนะฮะคุณผู้ชมตามนี้เลยครับผมโอเคฮะเดี๋ยวผมจะหมุน กว้างๆให้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะนู่นนะฮะตรงนั้นก็จะเป็น กระจกอ่างล้างหน้านะครับโอ้ห้องน้ำนี้ก็กว้างนะฮะคุณผู้ชมนู่นเลยฮะกระบุงกระเบื้องอ่ะโทษทีครับกระบงกระเบื้องก็ปูใหม่สวยเลยนะครับโอเคสำหรับห้องนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกสองห้องนะครับสำหรับห้องนี้ก็น่าอยู่เลยนะได้บรรยากาศด้วยนะฮะวิวเวิลด์สวยเลยนะครับนี่ฮะประตูนี้ฮะที่สามารถเปิดประตูเข้าห้องน้ำได้อีกประตูหนึ่งสำหรับห้องนอนอีกสองห้องนะฮะ อ่าถัดมาห้องนี้เลยนะครับห้องนอนนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่สามนะครับก็เช่นเดียวกันครับใส่ม่านโปร่งม่านใส ม่านทึบม่านใสให้แล้วก็ปูกระเบื้องอ่า เอส พี ซี แล้วก็ใส่ขอบตัดบัวด้านบนก็ใส่เป็นฝ้าหลุมให้สวยงามน่าอยู่ฮะห้องนี้นะครับ โอเคครับถัดมาก็จะเป็นห้องที่สี่เลยเช่นเดียวกันครับขนาดพื้นที่ถ้ามองด้วยตาก็เท่ากันนะนี่ฮะ ด้านบนเขาก็จะทำเป็นฝ้าฉาบเรียบฝ้าหลุมใส่ไฟพร้อมม่านโปร่งม่านใสให้นู่นนะคุณผู้ชมสามารถ มองวิวออกไปจาก ด้านในออกด้านนอกได้เห็นวิวสบายๆเลยเปิดหน้าต่างตรงนี้ก็เปิดสไลด์รับลมได้ฮะคุณผู้ชมลมเข้านะเย็นนะครับ สวยงามเลยนะครับ ก็หมู่บ้านโครงการนี้ฮะ จะอยู่ที่หทัยราษฎร์ สามสิบสี่ทับหนึ่งนะครับหมู่บ้าน เค ซี Park View สามนะครับบรรยากาศดีมากเลยครับคุณผู้ชม หลังนี้มีขนาดเนื้อที่ ห้าสิบสองจุดแปด ตารางวา สี่ห้องนอน หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว หนึ่งที่จอดรถด้านในนะครับพื้นที่ใช้สอยก็เยอะเลยนะครับหากสนใจเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ครับก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า ปอปิ๊กบ้านและที่ดิน เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับบ้านหลังนี้ฮะที่ผมได้พาชมทั้งภายในภายนอกแล้วก็ข้างบนข้างล่างทุกห้องเลยนะฮะหลังนี้ต้องบอกว่าเป็นหลังที่น่าอยู่อีกหนึ่งหลังครับคุณผู้ชมมีขนาดเนื้อที่ ห้าสิบสองจุดแปด ตารางวาบ้านหลังนี้จะอยู่ที่ถนนหทัยราษฎร์นะครับซอยหทัยราษฎร์ สามสิบสี่ทับหนึ่งหากสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับก็สามารถโทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า ผมปอปิ๊กบ้านและที่ดินนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับมีบ้านหลังใหม่ที่รีโนเวทแล้วพร้อมเข้าอยู่ผมจะรีบทำการอัปโหลดทำคลิปรีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ